สนับสนุนโดย True Corporation ชีวิตดีกว่าเมื่อมีกันและกัน
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Room Service News นะครับ Insight เจาะข่าวค่ำนะครับ คืนนี้อยู่กับโบสสิริโรจน์นะฮะ ฝากคุณผู้ชมนะสแกน QR Code ที่เห็นด้านล่างนะครับ เพื่อรับข่าวบันเทิงผ่านทาง SMS และติดตามเราสดๆ ผ่านทาง True Visions Now ในแอปพลิเคชัน True ID ครับ แล้วก็ติดตามเรานะฮะ ตรงนี้เลยทุกแพลตฟอร์มด้านล่างครับ Line Facebook Twitter Instagram YouTube TikTok ไปติดตาม Follow Subscribe กันไว้แล้วกันนะครับ มาเริ่มต้นที่เรื่องแรกครับเป็นเรื่องที่ฮอตและก็หลาย ๆ คนให้การติดตามนะในโลกโซเชียลมันจะเป็น Facebook ใน TikTok Twitter อะไรก็ตามโหแบบรุนแรงมาก ๆ กระแสมาแรงมากเลยสำหรับคู่รัก 90 ที่ว่ามีการเซ็นใบหย่าการมีแฟนใหม่แล้วอะไรแบบนี้นะฮะซึ่งล่าสุดก็พี่มดดำได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ว่าใช่คู่ของคุณเจเจตริน แล้วก็พี่ปิ่นเกตมณีหรือเปล่า แล้วก็ออกมาบอกว่าคู่นี้จริง ๆ แล้วเนี่ยมีการอยู่กันแบบเหมือนเป็นเพื่อนกันตั้งแต่แรกอยู่แล้วด้วยแหละครับ อาจจะแบบว่ามีการคบหาแบบประมาณ feel เพื่อนกันหรือเปล่านะฮะกระแสข่าวคู่รัก 90 เลิกรา ยังคงเป็นประเด็นที่คอข่าวบันเทิงให้ความสนใจกันเยอะมากจริงๆครับมีหลายคู่ถูกโยงกันก่อนหน้านี้นะแล้วก็คู่นั้นก็คือสามีภรรยาเจเจตรินครับแล้วก็ปิ่นเกตมณีแต่ก็ยังไม่มีคำให้สัมภาษณ์ใดๆจากฝั่งของทั้งคู่นะครับล่าสุดครับรายการข่าวใส่ไข่ได้พูดถึงข่าวคราวของคู่นี้ที่ถูกโยงเป็นคู่รักเซ็นใบหย่าโดยขอบอกในฐานะที่สนิทกับพี่ปิ่นเกตมณีนะบอกว่าแล้วคู่นี้อยู่กันเหมือนเพื่อนตั้งแต่ตั้งนานแล้วพี่มดดำบอกแบบนี้นะฮะคบกันในฐานะลักษณะนี้ตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่แรกแต่ไม่รู้เรื่องเซ็นใบหย่าว่าจริงหรือเปล่าคนเลยไปเดาว่าคู่นี้หรือเปล่าเพราะใน Instagram ของพี่ปิ่นเนี่ยได้โพสต์คลิปเป็นการ์ตูนแอนิเมชันข้อความเศร้าประมาณว่าฉันไม่ได้เสียใจแต่ฉันก็ไม่มีความสุขเหมือนกันและใน IG Story ยังได้โพสต์เพลงอย่าเกลียดกันก็พอต้องบอกเลยว่าทั้งหมดเนี่ยต้องให้ทั้งสองเนี่ยออกมาพูดเองจะดีที่สุดครับ หลายๆคนก็ไปคุยไปสืบดูเรื่องราวต่างๆของทั้งคู่นะครับเดี๋ยวก็มาดูอีกหนึ่งเรื่องดีกว่ายังต่อเนื่องกันอยู่นะฮะสำหรับที่หลายๆคนเห็นแล้วสำหรับมีคนส่งช่อดอกไม้ไปให้พี่ปิ่นเกตมณีนะซึ่งก็มีข้อความที่ชาวเน็ตก็ไปซูมดูนะฮะไปดูกันหน่อยว่าข้อความในดอกไม้นั้นเขียนไว้ว่าอย่างไรบ้างครับ ช่วงนี้เรียกว่าให้กำลังใจเธอกันนะฮะปิ่นเกตมณีครับหลังจากที่มีข่าวออกมาที่บอกไปเมื่อกี้นะดารายุค 90 เส้นไปหย่ากันแถมอดีตสามีเปิดตัวแฟนคนใหม่ออกหน้าออกตาคนก็โยงกันรุนแรงว่าเป็นคู่ของเจกับปิ่นและแม้ว่าทั้งสองคนยังไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆแต่หลายคนนะฮะก็เรียกว่าพี่ปิ่นก็มีการโพสต์ที่ทำให้ทุกคนเนี่ยสงสัยครับเพราะว่าทั้งคำคมบาดใจและก็ขอกำลังใจรัวๆด้วยล่าสุดครับพี่ปิ่นเกตมณีก็ได้ลง Instagram Story ครับเป็นภาพดอกไม้ที่เพื่อนส่งมาให้นะครับพร้อมกับที่พี่ปิ่นเนี่ยกล่าวขอบคุณสำหรับดอกไม้ช่อดังกล่าวเป็นดอกลิลลี่แซมด้วยดอกกล้วยไม้ครับโดยที่ดอกลิลลี่ครับนั้นสื่อถึงความรักที่บริสุทธิ์อ่อนไหวแล้วก็อ่อนหวานอย่างไรก็ตามครับสิ่งที่ชาวเน็ตเผือก หูผึ่งตาเบิกโพลงเลยก็คือข้อความในการ์ดนะครับถ้ามีการซูมอ่านดีๆเป็นภาษาอังกฤษนะฮะเราจะแปลให้ฟังเลยทีเดียวนะว่าแปลว่าขอส่งพลังบวกไปให้ขอกอดแน่นๆและจูบนานๆให้กับคุณแม่คนเก่งคนนี้จากน้ำหวานเป็นอันชัดเลยครับว่าตอนนี้เพื่อนๆหลายคนเนี่ยต่างก็เป็นห่วงคุณปิ่นนะครับไม่ว่าชีวิตของปิ่นตอนนี้จะกำลังเผชิญกับปัญหาและอุปสรรคใดๆก็ตามสิ่งที่เจอไม่ว่าจะเป็นเรื่องจริงหรือว่าชาวเน็ตคิดไปกันเองแต่อย่างไรตอนนี้ขอส่งกำลังใจให้ทั้งเจและปิ่นส่งพลังบวกให้เยอะๆเลยครับ ก็ส่งพลังบวกไปแล้วกันนะให้ทั้งคู่เลยนะฮะรอแล้วกันฮะ28 มีนาคมนี้อาจจะได้ฟังนะฮะแถลงของทั้งคู่นะครับมาที่เรื่องต่อมาสำหรับคุณแอร์ ภัณฑิลากันบ้างนะก็ได้มีการใช้ชีวิตคู่หลังจากที่ได้เข้าพิธีวิวาห์ไปแล้วนะฮะเชื่อไหมครับว่าชีวิตคู่ของทั้งคู่นี่เรียกว่ามีครั้งหนึ่งที่คุณไอซ์รัชสิทธิ์ถึงขั้นเรียกว่าต้องยกมือไหว้คุณแอร์สาเหตุเป็นเพราะอะไรไปดูกันครับ เป็นเรื่องที่อ่านแล้วก็รู้สึกมันเล็กน้อยแต่ก็คิดว่าทุกคนน่าจะเคยเจอกันนะครับแต่งงานมีครอบครัวเป็นที่เรียบร้อยครับเมื่อวันที่ 17 กรกฎาคมสำหรับนักแสดงสาวแอร์ ภัณฑิลาฟูกลิ่นครับกับแฟนหนุ่มนักธุรกิจไอซ์รัชสิทธิ์ล่าสุดแอร์ได้ออกมาโพสต์นะฮะแล้วก็ออกมาเผยชีวิตหลังแต่งงานว่าเรื่องที่วีหนักจนสามียกมือไหว้ก็คือวันนั้นคุยเรื่องแบบบ้านแล้วเราเห็นอันนี้แต่เราไม่ชอบเพราะว่าไม่เคยเห็นมาก่อนไอซ์ก็บอกไม่ชอบก็บอกเขาสิแอร์บอกไม่เอาแอร์ไม่อยากบอกไอซ์บอกให้หน่อยสิ ไม่เอาจริงๆแอร์อยากได้แบบไหนแอร์ก็บอกเขาไปเลยตอนนี้เขายังแก้ทันแต่ด้วยความที่คุณแอร์เนี่ยเหมือนกับมีฮอร์โมนแบบ สวิงไปสวิงมาอะไรก็ไม่รู้นะฮะก็เลยแบบไม่อยากบอกอ่ะไม่อยากบอกเองไม่อยากพูดเองอะไรประมาณนี้นะฮะแต่แอร์ก็ไม่เคยพูดคำหยาบกับเขาเลยอยู่ดีๆเนี่ยก็เอาแต่ใจขึ้นมาเขาก็บอกว่าแอร์เป็นอะไรเนี่ยฉันก็เริ่มแล้วทำไมพูดกับฉันแบบนี้เนี่ยไอซ์ไม่เข้าใจว่าแอร์เป็นอะไรไอซ์ไหว้ล่ะขอร้องอย่าแอร์อย่าเป็นอย่างนี้ได้ไหมเขาก็ยกมือไหว้แอร์ฉันร้องไห้เรามันน่ารำคาญขนาดนั้นเลยเหรอแอร์ก็พูดประมาณอย่างนี้สักพักไอซ์ก็ขอโทษไปเปิดเจอว่ามันมีฮอร์โมนมันสวิงเพราะว่าเรากินฮอร์โมนเยอะเตรียมที่จะมีลูกต่อมาคุณไอซ์ก็รู้ว่าควรจะรับมือยังไงครับ ผมพยายามที่จะอ่านแล้วก็พยายามที่จะทำความเข้าใจแล้วก็ให้คุณผู้ชมเข้าใจมากที่สุดแล้วนะครับผมโอเคมาที่เรื่องต่อมาดีกว่านะสำหรับคุณลี ฐานัฐกันบ้างฮะก็ได้มีการเข้าแสดงฉากเลิฟซีนต่างๆมีการจูบจริงกอดจริงนะซึ่งแฟนในชีวิตจริงของเขาเนี่ยก็บอกว่ายอมรับเลยว่ามีอาการหวงอยู่บ้างครับ นี่โอ้โหหล่อขนาดนี้ไม่ห่วงได้ไงนะฮะเรียกว่าช่วงนี้หัวใจสีชมพูหวานฉ่ำเลยทีเดียวครับสำหรับนักแสดงหนุ่มลี ฐานัฐครับที่ออกมาประกาศชัดเจนนะว่าไม่โสดแล้วครับกำลังคุยกับสาวนอกวงการอยู่ซึ่งหนุ่มลี ฐานัฐครับเล่าว่ากับคนนี้เนี่ยคบหาดูใจมาประมาณ1ปีแล้วนะแฟนสาวเป็นคนที่ค่อนข้างเข้าใจตนเกี่ยวกับทำงานในวงการครับเรื่องจูบในละครหรือว่าซีรีส์ก็แล้วแต่เนี่ยเคสต้องขออนุญาตไหมถามไปแบบนี้บอกเลยว่ามีห่วงบ้างแต่ก็คิดว่าเป็นเรื่องธรรมดาเพราะผมเองก็ห่วงเขาเหมือนกัน
เข้าใจเพราะว่าพอเสร็จงานปุ๊บเราก็ไม่ได้ไปต่อยอดอะไรอยู่แล้ว แล้วในการทำงานของเราคือเวลาสมมติเราจะจูบหรืออะไรเงี้ยเราก็ต้องขออนุญาตน้องอยู่แล้วแบบเอ้ยน้องพี่ขออนุญาตนะพี่ขออนุญาตนะอะไรเงี้ยหมายถึงนักแสดงที่เล่นด้วยนะฮะ
ฟังไหมว่า
ต้องขอเขาไหมคะ
<laughs> ก็แล้วแต่เคสครับ
แสดงว่ามันก็มีผลต่อการที่เขาดูผลงานเราตลอด
มันก็มีไหมมันก็ นิดเดียวฮะเขาค่อนข้างเข้าใจในส่วนนี้ครับ
เขาห่วงไหม
ก็มีบ้างผมว่าธรรมดาแหละ ผมก็ห่วงเขาเหมือนกันไม่ใช่ว่าเขาแค่ห่วงผมอะไรเงี้ย
และในส่วนของ love scene เพราะว่าเราเป็นคนที่แบบว่าเล่นดูเสมือนจริง
ฮะ
ตรงนี้เขามีแบบว่าแค่นี้พอนะอย่าแบบเอ้ยแอะ
อ๋อไม่มีเขาเข้าใจอยู่แล้วมันเป็นเรื่องของงาน
โอ้โหเป็นเรื่องธรรมดานะมีการไปจอกกอดจูบคนอื่นก็ต้องมีการห่วงเป็นเรื่องปกตินะดีที่เข้าใจนะครับมาที่เรื่องต่อมาสำหรับเคียริปามิวปามิวบ้างนะเรียกว่าเป็นเรื่องที่ต้องขอแสดงความยินดีกับเธอด้วยนะล่าสุดลั่นระฆังวิวาห์เรียบร้อยแล้วครับ แสดงความยินดีด้วยนะครับเคียริปามิวปามิวครับแฟชั่นบล็อกเกอร์ที่ผันตัวประสบความสำเร็จกับการเป็นนางแบบ และศิลปินนักร้องชาวญี่ปุ่น ผู้มีสไตล์คาวาอิอันเป็นเอกลักษณ์วัย 30 ปี และเคยมาเปิดโชว์ในไทยเราแล้วมากกว่า 1 ครั้งครับ ล่าสุดเธอประกาศสละโสดอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อย กับโชโนะฮายามะ นักแสดงหนุ่มรุ่นน้องวัย 27 ปี พร้อมเผยภาพแต่งงานสุด cute ลงบนโซเชียลมีเดีย โดยในโพสต์แจ้งข่าวลั่นระฆังวิวาห์ทางเคียริปามิวปามิวเนี่ยบอกถึงแฟนๆ และทีมงานทุกคนที่คอย support สนับสนุนฉันตลอดมา พวกเรามีความยินดีที่จะแจ้งข่าวว่าโชโนะฮายามะกับเธอได้จดทะเบียนสมรสกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนี้นอกจากนี้นะฮะเราทั้งคู่จะคอย support ซึ่งกันและกันในฐานะคู่ชีวิตแล้ว เราก็จะทุ่มเทให้กับหน้าที่การงานให้มากยิ่งขึ้นไปด้วย หวังว่าทุกคนจะยังคงให้คำแนะนำและให้กำลังใจกับเราทั้งสองคนต่อไปด้วยนะคะ รักมากๆค่ะ ทั้งฝั่งของฝ่ายชายเองก็มีโพสต์แจ้งข่าวดีนี้ไปพร้อมกัน โดยสำหรับแฟนๆ J-POP และผู้ชื่นชอบสื่อบันเทิงจากญี่ปุ่น น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากับเขาคนนี้ครับ เพราะว่าเข้าวงการมีผลงานแสดงมาตั้งแต่เด็ก รวมทั้งยังเป็น commentator ของรายการเรียลิตี้ Terrace House อีกด้วย ขณะที่ทางสังกัดไม่ขอเปิดเผยวันจดทะเบียนสมรสของทั้งคู่นะครับ ทีมข่าวขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ เป็นคู่วิวาห์คู่ใหม่ของวงการบันเทิงโลกมาณที่นี้ด้วยครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Room Service News นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe กันด้วยยังมีอีกหลากหลายคลิปวิดีโอเลย และถ้าหากใครไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ ติดตามพวกเราได้ผ่านทาง Facebook Fanpage True Insight ยังมีอีกหลากหลายช่องทางติดตามได้ผ่านลิงก์ใต้โพสต์นี้เลยค่ะ